สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในบ่ายวันที่ 12 ตุลาคม 2565 ครับ ครับสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮาก็สิมีอากาศเย็นในตอนเช้า มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากก็จะเป็นทางตอนล่างของภาคนะครับ ส่วนลมก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมก็จะอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ก็คาดว่าจะอยู่ที่ 29-32 องศาเซลเซียส แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดของเช้ามื้ออื่นก็คาดว่าจะอยู่ที่ 20-22 องศาเซลเซียสครับ ต่อมานะครับเรากลับมาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ 7 มื้อข้างหน้า ระหว่างวันที่ 12 ถึง 18 ตุลาคม 2565 โดยในช่วงแรกนะครับ ช่วงวันที่ 12 ถึง 13 ตุลาคม 2565 บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮาก็สิมีอากาศเย็นในตอนเช้า มีฝนฟ้าเล็กน้อยบางแห่งนะครับ ส่วนลมก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมก็จะอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาในช่วงที่ 2 นะครับ ช่วงวันที่ 14 ถึง 15 ตุลาคม 2565 บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮาก็สิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งแล้วก็มีลมแรงด้วยครับ ส่วนลมก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมก็จะอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยครับ และช่วงสุดท้ายช่วงที่ 3 ช่วงวันที่ 16 ถึง 18 ตุลาคม 2565 บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮากะสิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ มีลมแรงโดยอุณหภูมินะครับก็จะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนลมก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมก็จะอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอุณหภูมิในช่วงนี้นะครับ อุณหภูมิสูงสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ 27-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดของช่วงนี้ก็คาดว่าจะอยู่ที่ 16-23 องศาเซลเซียสครับ ครับกับผมก็ขอฝากให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้นะครับ แล้วก็อุณหภูมิก็จะลดลงก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพกันนำด้วยครับสำหรับมื้อนี้กับผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน